เพื่อนหัวควายนอกจากโง่แล้วมึงไม่มีอะไรดีเลยนะฮะกูเนี่ยไม่กล้าคบกับมึงแล้วทุกวันนี้กูไปที่ไหนเนี่ยเขาก็คิดว่ากูเป็นคนโง่ไปหมด ต่อไปอ่ะมึงกับกูขาดกันเจอกันอีกหน่อย
เฮ้ยป๊อปขาตั้ง
ไม่ต้องมาสอนกู
ขาตั้ง ขาตั้ง มึงโง่กว่ากูเยอะ กูอะ โง่แค่ระดับประถมมึงอะระดับปริญญาตรีปริญญาเอกด็อกเตอร์ความโง่ของมึงอะ บอกขาตั้งขาตั้งเอาขามาตั้งงี้บ้าหรือเปล่า
สุดหล่อ พอดีว่าพวกเราสองคนมีธุระด่วนอ่ะ สุดหล่อไปส่งพวกเราหน่อยได้ปะ
นั่นสิคะ งั้นเอางี้นะ ถ้าสุดหล่อเนี่ยยอมไปส่งพวกเรา เดี๋ยวพวกเราจะจ่ายค่าเสียเวลาแล้วก็ค่าเติมน้ำมันรถให้ เติมเต็มถังเลยนะคะ
เออ คือจริงๆแล้วว่าพวกเราสองคนอ่ะจะต้องไปเดินแบบชุดชั้นใน ถ้าไม่รังเกียจสุดหล่อก็ไปกับพวกเรานะ
ไม่ไป
เอางี้ไหมสุดหล่อเดี๋ยว พวกเราจัดโซน VIP ให้สุดหล่อเลยได้นั่งข้างหน้าเห็นแบบชัดๆแบบซูมๆไปเลยโอเคปะ
ไม่โอเค
เฮ้ยปาล์ม แกว่าเขาเล่นเกมอะไรอยู่วะทำไมถึงได้อินขนาดนั้นอะ
ไม่รู้มันเหมือนกันอะ
อยากเล่นเกมเหรอ
ใช่อยากเล่นงั้นเดี๋ยวเรา add ไลน์แล้วก็เล่นด้วยกันไหม เอ้าสุดหล่อ ล็อกไหมอะปลดล็อกดิเฮ้ย
แม่งเอ้ย กูเผลอหลับไปแป๊บเดียวใครมาขโมยกางเกงกูไปวะ โอ้โห โอ้ เสียดายเลยอดไปส่งน้องปาล์มสุดที่รักของกูเลยเฮ้ยไม่ใช่น้องปาล์มคนที่กูแอบชอบเลยโอ้โหเฮ้ย เสียดายเสียดายแม่ใครมาขโมยกางเกงกูไปวะโอ้โหเฮ้ย